ทักทายสบัสดีเมื่อทุกคนเด้อมื้อนี้ตื่นเช้ามาบอดิแกอรกี่ห่วขีตาเปิดห้องเอามาพันว่าเห็นน้ำหมอกกำลังก่อตัวงามๆอยู่่านางห้องเนาะก,ก็เลยจับโทรศัพท์ไปตั้งหมดทำแหล็บไว้ซําซาตัวเองอนาบน้ำแต่งตัวแล้วอ่าคันผู้ใดสนใจบ้านพักที่ว่ามีวิวงามนีนบ้านพักนี้ซ่บา่าบ้านพักพาสุกเจ้าของบ้านพักคือบ่ตั้งซ่อว่า ขาสุกเพราะว่ายู่ใกล้กับพานางฮองเนาะ,ะตอนนี้เขาก็กะเกี่ยมออกไปตลาดนอ้องเดินทางออกไปซื้อเครื่องซื้อของที่ตลาดเพื่อไปเฮ็ดยูเฮ็ดกินนําสาบานบานาเหืองเขาสิเข้าไปเบ่งอยู่ในตลาดบ้านมือนี้เขาจะซื้ออย่างไปเฮ็ดยูเฮ็ดกินเพิ่อนอ่นนี้คือบรรยากาศรวมๆเนาะของตลาดลักซาวเมืองคําเกิดแข่งบดคําไสความงามของพาหินปูนด้วยนี้ตัดกับน้ำหมอ,อกคือวิวดีอ่ะ ทำเกิดแดนหนาวสาวงามบ่ให้หนาวจะได้อันนี้ย้ำผลน้ำมอกก็ยังคุ้นอันนี้อากาศยินตลอดปีเนาะสำหรับเมืองนี้อันนี้ก็เป็นบรรยากาศรวมๆการค้าการขายเนาะอันนี้มาแต่เสาวกคนก็มาขายเครื่งงยมโบ่หันหลายปันใหเนาะตอนเช้าเช้านี้มีแต่อาหารจุดแซ่ด้อเห็นมักทัวมักทัวงามแหงคิดเมนูออกทันทีเลยก็เลยจัดมักทัวเป็นมัดนึงมัดนึงสิบพันกีบเด้ออันนี้มักทัว มักทัวเพื่อนมาขายตอนเชานะ้าๆเนาะอันนี้เป็นตลาดเช้าหลักเชา้าฮาซีฮ็ตตํำมักทั่วกินกับปิ้งซินหมูบ่ให้ชาวบ้านเทห้กินอันนี้เป็นตอนเช้าๆเวลาหกโมงเนาะหกโมงเช้าเฮามาละตลาดเพื่อซื้อของยูของกินไปเฮ็ดกินอยู่บ้านนาเฮืองนำสาบ้านแต่ว่าฮาบรเิเ็ดเองเดอกสะบ้านเพื่อนเฮ็ดปัานกิน มีแต่เขาซื้อไปนะเพื่อนไปนคนเห็ดกันบวอยางให้เพื่อนเฮ็ดแนวยากชิยุ่งยงากเพื่อนอง,งามอะ่ะไปใส่ก็ต้องได้หันกล้องกลับมาเพราะว่าเธอสวยจริงๆผ่านเงนนี้ชอบมากเขาซือเอาอย่างว่าเอาหมูบ่บ่มีนููกค้างมีแต่ซีมแบบนี้เปลี่ยนมาเอาไก่เป็นเมนูต้มไกล่ละกันกับกัมมักทู ภาษาผู้ไทยเรืเอนต้มไก่ซุ่งหมวจถิงคือตับหมักโทแล้วก็เมนูแจ่วมักผิดหัวปลุกเอาผิดเทียบแล้วก็ไปทิ่มซึ่อตับไผเอามือไป,ไป้ายๆขี้เท่าออกแล้วก็เอาเกือกับเป้งโนหมักผิดทิ่มเสียโคกแล้วก็ตําโป๊กๆปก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 แล้วก็แล้วเป็นแจ่วมักผิดหัวปลุกกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆอยู่แซีบคักแซบหลายสมัยยังน้อยผู้เรื้องผู้เคยกินแจ่วผิดหัวปลุกตอนยังน้อยเน,นี่ยกินแจ่วผิดหัวปลุกออนเขาก็ได้เมนูสำหรับมือนีนแล้วเนาะ ไก่สองตัวกับมาทั่วมัดหนึ่งมัดนี้ก็จะประมาณห้าขีดนี่แหละซัสมสิก,กินเฮดแบบสไตล์บ้านๆนะนะเขาใช้เฮดอะไรให้กินหลังจากที่เขาซื้อไก่แล้วเขาก็ย่างออกไปหารูดเ,าเนาะเกี่ยมเดินทางไปบ้านนาเหืองบรรยากาศตอนเช้าแม่ค้า้าขายกกําลังทงยอยกันมาขายเครื่องมาบางฮานนวเนาะแต่ว่าก่อนทีเดินทางนี่เาจะ พาไปกินข้าวเปียกก้อนสีพาไปกินข้าวเปียกอยู่ข้างทางก็เนาะบรรยากาศก,ก็คือดีอะ่ะยามนี้เป็นต้นฤดูผลเนะาะวันนี้ซีพาทุกคนออกไปกินข้าวเปียกอยู่ทางนอกตลาดเนาะฮานที่เฮากําลังจะไปเป็นฮานอยู่แคมทางเนาะฮานตัวนี้จะตั้งอยู่ต่อหน้ากับธานาคารการค้าเด โฮงแหมสุริยาตอนหน้าตู้ที่เอิมเลยแหละเอาแล้วเ่าก็ออกเดินทางเนาะอันที่เราเดี๋ยวเห็นนี่ภาษาลาวเอินว่าพาหินปูนหรือว่า ah um oh พาหินน้ำเนาะภาษาไทยเรียกว่าพาหินปูนมั้งเข้าใจไหมใช่อ่าเนี่ยได้แล้วเ่าก็มาหอดาหานข้าวเปียกห้างตัวนี้ตั้งอยู่อ่าตอนหน้าธนาคารการค้าเด้อโฮงแหมสุริยาเด้อทุกคนสามารถมากินได้นะถ้วยหนึ่ง15,000กีบ มาเด้อทุกคนมากินขับเปียกคางทางแซ่บๆบวกกับบรรยากาศกับ,บวิวง,งามๆของเมืองคำเกิดเย้ยบุ๊มเนี่ยตั้งยองเมืองตัวเองด้วยขนาด้างทางทานขับเปียกวิวก็ยังงามปบบน,นี้วิวสวยจริงอะไรจริงมาเด้อมาเด้อทุกคนมากินขับเปียกํำกันกินแล้วแล้วเฮาก็แก้มออกเดินทางไปบ้านนาเฮืองเนาะคลิปนี้ก็เป็นคลิปบ้านนาเฮืองอีพีที่สามนะวันนี้จะเป็นเรื่องการกินย่างเดี่ยวนะบปแล้วเราก็ออกเดินทางได้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่เราจะออกไปบ้านนาเฮืองตรงนี้เป็นเส้นหนังห้องว่าการนะคะนี่ทางนาเฮืองก็บ,บลึกคึกคักแล้วก็เราก็มาทอดบ้านนาเฮืองเป็นทีแฮม้อยบ้านนาเฮืองลก็เป็นอีกบ้านหนึห่ง,เป,เ,นนเ,งเป็นบ้านของชนเผ่า้ไทยนะกับชนเผ่าโมบิวคืองามแหง่งอาซิบลักเพื่อนกระฮ็ดให้เฮ็ดน,นาเฮ็ดสวนสะอ,อ่อนเฮือนซานบ้านซองเพื่อนอยู่บ้านกับ ลักษณะนี้เนาเฮือนเพิ่น,นจะมีเอกลักษณ์เฉพาะบ้านบ่คือบ้านอื่นเราเป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะน,นาเฮืองเฮาอันนี้ก็เป็นเมโนโูตำมหมกทูจ่๊หมกผิดหัวโป๊กต้มไก่ซึ่งหัวฉิงเคือเป็นอาหารัานบ้านที่ว่าชาวบ้านเท็ดให้เฮากินเซี่ยบลาย